อ่าอ่า こんにちはพบกับพี่โนบิตะนะครับ ในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้พี่โนบิตะมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ มาเสิร์ฟแฟนๆกันแบบสดๆ ร้อนๆเลยนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Spacecab V-Cross เกรดเกรดเกรด สามจุดศูนย์ Z นะครับ เนี่ย V-Cross สอง ประตู ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นรถของเซลอุ้ยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันนะครับ ว่าตัวน้องเขาเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ นี่รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย ก็เอาลงไปแล้วรอบนึงเนาะเป็นตัวสีเทาแลมโบที่โชว์รูมในเมือง ตอนนี้เอาตัว สอง ประตูบ้าง กลัว เอฟ ซี ผิดหวัง กลัว เอฟ ซี ไม่ได้ชม ถ่ายให้ดูกันจะๆเลย เห็นบอกว่ามาปีละครั้งนะครับ หายากนะ รุ่นนี้ยอมรับนะครับ ด้านบนของน้องเขาก็จะเป็นเสาอากาศแบบสั้นนะครับ เสาอากาศทรงมาตรฐานเนาะ ต่อมาก็เป็นกระจกบังลมหน้าแบบอัดซ้อนนิรภัยนะครับ พร้อมกับ built-in ที่ฉีดน้ำล้างกระจกบนก้านปัดแบบ wedge type นะครับ เนี่ยก้านปัดเขาเป็นแบบ built-in นะนะครับ เนี่ยรูฉีดน้ำอยู่ตรงนี้เลยนะครับ บริเวณฝากระโปรงหน้าก็มีการยกสันให้สูงขึ้นนะครับ ช่วยในเรื่องของหลัก aerodynamic นะครับ ช่วยลดอาการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงได้นะ กระจังหน้าของน้องเขาก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ Double Dimension นะครับ สี two-tone นะครับเทาตัดโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ให้ความหรูหรา นี่ที่พี่โนบิตะชอบก็จะเป็น Kevlar ตรงนี้บริเวณตะแกรงหน้านะครับ กันชนหน้าก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถนะครับ ชุดไฟหน้านะครับก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Isuzu Vision Bi-Beam แอล อี ดี นะครับ ก็เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์นะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้สี่ระดับนะครับ เนี่ยเป็นไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันเลยนะครับ พร้อมกับ Built-in Multi Functional Daylight นะครับทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ในเวลาค่ำคืน แล้วก็ไฟ Daylight ในเวลากลางวันนะครับ เนี่ยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับลำแสงนะครับเป็นสีขาวนวลนะครับ พุ่งตรงเป็นแนวยาวนะ ล่างสุดก็จะเป็นชุดไฟเลี้ยวสีเหลืองอำพันแล้วก็ไฟตัดหมอกแบบหลอด แอล อี ดี นะครับ กรอบของเขาก็จะเป็นสีเทาเนาะอ่ะรุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ ขนาด สามพัน ซีซี นะครับ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ นี่ โอ้โห หายากรุ่นนี้หายาก ต่อมานะครับก็จะเป็นระบบกันสะเทือนหน้านะครับ แบบอิสระปีกนก สอง ชั้น พร้อมคอยล์สปริงและโช้คอัพแก๊ส พร้อมกับมีการออกแบบจุดยึดปีกนกให้สูงขึ้นนะครับ เพิ่มความมั่นใจในการบังคับเลี้ยว และก็ควบคุมรถได้ง่ายดายนะครับ ก็รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดนะครับ มาเพียงที่ ห หกจุดหนึ่ง เมตรเท่านั้นเองนะครับ หกจุดหนึ่ง เมตรเท่านั้นทำให้เลี้ยวได้แม่นยำนั่นเองนะครับบังคับเลี้ยวได้แม่นยำมากขึ้นนะครับเบอร์ยางน้องเขานะครับก็มาพร้อมกับ เบอร์ยาง สองหกห้าทับหกสิบ สิบแปด นะครับเป็นล้ออลลอย โรบัสเรเดียสนะครับสีเงินแบบนี้เลยถ้าตัวก่อนหน้าจะเป็นสีเทาเข้มนะครับ พี่โนบิตะก็ชอบสีนี้นะสีนี้มันสวยแล้วก็ดูแลรักษาได้ง่าย นะครับ เนี่ยระบบเบรกนะครับ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนนะครับพร้อมกับคาลิปเปอร์แบบลูกสูบคู่ต่อมานะครับอักษร V-Cross นะครับก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับให้ความหรูหรานะครับตามสไตล์ออฟโรดเขาเลยนะอืม กระจกมองข้างก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัวแบบนี้นะครับมือเปิดประตูก็จะมาพร้อมกับวัสดุสีโครเมียมนะครับให้ความหรูหราแล้วก็มาพร้อมกับสัญญาณตามสัญญาณการขโมย <laughs> นะครับบันไดข้างนะครับก็จะเป็นแบบขึ้นรูปชิ้นเดียวนะครับสีดำตัดเงินนะครับ เนี่ย ต่อมานะครับระบบการสะเทือนหลังนะครับก็จะเป็นแหนบแผ่นครึ่งวงรีนะครับแหนบเหนือเพลาพร้อมโช้คอัพแก๊สนะครับแพลตฟอร์มหรือแชสซีนั้นก็จะมาพร้อมกับ Isuzu Dynamic Drive Platform นะครับนวัตกรรมยานยนต์เพื่อดุลยภาพแห่งการขับขี่ที่สมบูรณ์แบบที่ประสานการทำงานของโครงสร้างตัวถังแชสซีเครื่องยนต์และช่วงล่างให้ทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งนั่นเองนะครับระบบเบรกหลังก็จะเป็นดรัมเบรกโอ้โหล้อหลังยังสวยอยู่เลยนะครับยางอะไหล่ก็ให้มาเบอร์ สิบแปด นิ้วนะครับเหมือนกับล้อมาตรฐานนะครับแต่เป็นล้อเหล็กนะยางอะไหล่นะครับต่อมาก็จะเป็นสติกเกอร์ โฟร์ บาย โฟร์ Diff Lock นะครับเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะครับไฟเบรกก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามแบบหลอด แอล อี ดี นะครับที่ให้ความเด่นนะครับความเด่นชัดนะครับความสว่างเด่นชัดเมื่อรถข้างหลังวิ่งสวนทางนะครับ ต่อมานะครับก็จะมาพร้อมกับมือเปิดฝาท้ายนะครับสีโครเมียมพร้อมกับ built-in กล้องมองหลังแสดงผลผ่านหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนั่นเอง นะครับที่บริเวณคอนโซลหน้าต่อมานะครับชุดไฟท้ายก็จะเป็นแบบ Dual Sonic แอล อี ดี เลยนะครับเมื่อเราเปิดไฟหรี่นะครับเขาก็จะติดทั้งคู่ขึ้นมาแบบนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นไฟเลี้ยวสีเหลืองอัมพันธ์นะครับล่างสุดเป็นไฟถอยหลังโลโก้ Isuzu D-Max แล้วก็อักษรต่างๆก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับให้ความหรูหราขึ้นมาทันทีนะครับเนี่ย กันชนท้ายก็จะเป็นแบบ Integrate Bumper นะครับออกแบบให้ขึ้นรถลงรถได้ง่ายดายนะครับ ป้องกันการลื่นไถลตกนั่นเองนะครับถ้าเป็นตัวเตี้ยจะเป็นแบบนี้ นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารของน้องเขากันนะครับ เดี๋ยวราคาพี่จะแปะไว้ที่หน้าปกของคลิปวิดีโอนะครับหยุดวิดีโอก็จะเห็นนะครับ อ่าต่อมานะครับก็จะเป็นเข็มขัดยึดนิรภัยนะครับ แบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ ปรับสูงต่ำได้นะครับเนี่ยตามความเหมาะสมของเราเนาะ บานแคปก็สามารถเปิดออกได้ถึง เก้าสิบ องศาเลยนะครับ มือจับก็ออกแบบให้เปิดได้จากภายในรถและภายนอกรถนั่นเองนะครับ เนี่ยแล้วก็มาพร้อมกับที่วางขวดน้ำนะครับ ที่บริเวณประตูข้างนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับหูช้างบริเวณกระจกนะครับ ให้ลมเข้ามาทำความเย็นได้ไม่ต้องเปิดเครื่องปรับอากาศให้มันเปลืองนะครับ ตรงนี้ก็มีการติดตั้งเบาะแคปให้แล้ว เพราะว่ารถเตรียมส่งมอบนั่นเองนะครับ แล้วก็มีพนักพิงมาให้ตรงนี้นะครับทำให้ไม่ปวดหลัง แล้วก็มาพร้อมกับช่องติดตั้งเข็มขัดนิรภัยเพิ่มเติม นะครับเนี่ยรถพร้อมส่งแล้ว แต่น่าเสียดายนะครับ แอร์หลังยังไม่มีมา ยู เอส บี ก็ยังไม่มีนะครับ เบาะนั่งคู่หน้าของเขาก็จะเป็นเบาะนั่งสังเคราะห์เทคโนโลยี Coolmax เหมือนกับรุ่นอื่นๆเลยนะครับ ที่ช่วยลดการสะสมความร้อนได้ดีกว่าเบาะทั่วไป พร้อมกับมี เอ เวก นะครับ ระบบ ซับ <laughs> ไม่ใช่ระบบ ซับสิ เป็น เทคโนโลยี เอ เวก ก็คือเทคโนโลยีซับแรงสั่นสะเทือนนะครับ เวลารถตกหลุมตกบ่อเงี้ยนะครับ เทคโนโลยี เอ เวก ชื่อเต็มก็คือ Anti Vibration Elastic Comfort นั่นเองนะครับโอบกระชับแล้วก็ ปรับสูงต่ำได้แล้วก็ปรับเอนได้นะครับ ตามความเหมาะสมของเรานะครับ บริเวณแผงข้างประตูด้านหน้าก็มีขนาดที่ใหญ่นะครับ เก็บเสียงรบกวนภายนอกได้ดี แล้วก็มีการตกแต่งสีกันเมทัลลิก พร้อมมือเปิดประตูสีเงินซาตินตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ บุนุ่ม soft touch เดินด้วยตะเข็บสีเทานะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกรอบสวิตช์กระจกหน้าต่างไฟฟ้า ทั้งสองประตูนี้ให้ความหรูหรามากขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นศูนย์รวมของสวิตช์ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบุนุ่ม soft touch สำหรับวางแขนทำให้ข้อศอกไม่ด้านนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น ที่วางขวดน้ำขนาดใหญ่นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร พร้อมกับมีลำโพงขนาดใหญ่พิเศษ full size หกคูณเก้า นิ้วมาให้นะครับ เนี่ย แล้วก็ มีลำโพงพิเศษนะครับ Dynamic Roof Speaker มาให้บนเพดานนะครับ มือจับช่วยในการขึ้นรถนะครับ ให้มา กี่ตำแหน่งเนาะสาม สามตำแหน่งนะครับ ในรุ่นยกสูงทุกรุ่นนะครับ ต่อมานะครับ บุนุ่ม soft touch นะครับ ก็ ตกแต่งเพิ่มความหรูหรามาให้นะครับเนี่ยบริเวณตรงนี้เลยนะครับ เดินด้วยตะเข็บสีเทานะครับ มาตรวัดของน้องเขาก็จะเป็นมาตรวัดแบบ Super Vision นะครับ พร้อมกับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี จอแสดงผลการขับขี่ขนาด สี่จุดสอง นิ้วนะครับ พร้อมคำเตือนนะครับ บอกอุณหภูมิหม้อน้ำ บอกปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง บอกความเร็วที่ขับไป บอกตำแหน่งเกียร์ธรรมดานะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เขาก็จะเตือนว่าพี่โนบิตะเปิดไฟหน้าไว้อยู่นะครับ อ่ะ ปิดก่อนเดี๋ยวมันเปลืองแบต อ่า ตัวนี้จะเป็นหน้าปัดวัดรอบนะครับ ตัวนี้หน้าปัดวัด เอ้ยไม่ใช่ ตัวนี้หน้าปัดวัดความเร็วนะครับ ตัวนี้หน้าปัดวัดรอบนั่นเองเนี่ย นะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เดินด้วยตะเข็บสีเทาเพิ่มความหรูหรานะครับ พร้อมกับมีการตกแต่งสีเงินตรงนี้ด้วย นะ ก็ให้ความหรูหราเหนือระดับไปอีกนะครับ นอกจากนี้แล้วยังมาพร้อมกับสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยด้วยนะครับ เวลาเราต้องการ ควบคุมเครื่องเสียงตรงนี้นะครับ สั่งการหน้าจอนะครับ หน้าจอก็ทำงานแบบมัลติทัสกิ้งนะครับ โดยลิงก์กับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ด้วยเลยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ นั่นเองเนาะ แล้วก็มาพร้อมกับ ระบบควบคุมระบบโทรศัพท์นะครับ เวลาเราเชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะครับ สมมุติว่าชิซุกะโทรมาหาพี่โนบิตะขณะขับรถ ชิซุกะโทรมาบอกว่า มารับฉันหน่อยอย่างเงี้ยพี่โนบิตะก็จะ กดรับตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะแสดงชื่อกับเบอร์โทรตรงหน้าจอตรงเนี้ยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่นั่นเองนะครับ นอกจากนี้แล้วยังมาพร้อมกับระบบ Cruise Control นะครับ เวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัด เราก็เซตความเร็วไว้ที่เท่าไหร่ก็ได้ครับ สมมุติว่าพี่โนบิตะจะไป เที่ยวเขื่อนสิรินธร พี่โนบิตะก็เซตไว้ที่ แปดสิบ นะครับ เซตไว้ที่ แปดสิบ เลย นะครับ ทำให้เราไม่ต้องแตะคันเร่งให้สิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ถ้าเราต้องการยกเลิกก็ให้กด cancel ไป หรือไม่ก็แตะเบรกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ ปรับตั้งค่าหน้าจอตัวนี้นะครับ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ เวลาเรา ปิดไฟหน้าไปแล้วนะครับ หรือยังไม่ได้เปิดไฟหน้า หรือยังไม่ได้เสียบกุญแจนะครับ ก็จะมีการเตือนว่าเราเปิดประตูบานไหนทิ้งไว้นะครับ ระบบความบันเทิงนะครับ ก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ เจ็ด นิ้วเลยนะครับ ที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ เชื่อมต่อได้ทันทีสำหรับ Android สิบ นั่นเองนะ ระบบเสียงก็โอ้ยหนักแน่นนะครับ สมจริง ตัวนี้ก็มีการตกแต่งสีกันเมทัลลิกนะครับ ตัดด้วยสีโครเมียมนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกล่องเก็บของแบบมีฝาปิดด้านบนนะครับสำหรับเก็บคู่มือเอกสารสำคัญนะครับ ใบแจ้งน่งแจ้งหนี้อะไรพวกนี้เก็บได้หมดเลย ล่าสุดก็ใช้เก็บคู่มือนะครับ เนี่ยเขาก็เอาคู่มือมาเก็บอย่างนี้ เก็บไปอย่างนี้ครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบปรับอากาศแบบ single zone นะครับ เลือกทิศทางเนาะ ปรับทิศทาง ไล่ฝ้า ปรับความเร็วพัดลม ปรับน้ำยานะครับ สวิตช์ เอ ซี แล้วก็เราก็เปิดไว้ซะเวลาเราอยากให้ความเย็นต่อเนื่องนะครับ ก็ใช้งานคู่กับสวิตช์ปรับความ เย็นของน้ำยาแอร์เนี่ยแหละนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำความเย็น นอกจากนี้ยังมาฟิลเตอร์กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อ่า ล่าสุดก็จะเป็นสวิตช์เลือกแหล่งลมนะครับ อันนี้ให้อากาศหมุนเวียนนะครับ นี่รับลมภายนอกเข้ามานะ ตอนนี้ก็จะเป็นช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ กระแสไฟที่ จ่ายได้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ พร้อมกับมีช่อง ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มาให้นะครับ เนี่ย เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้ไม่ได้ใช้เสียบหูฟังนะครับ เอาไว้เสียบ เอ็ม พี สาม นะครับ เอ็ม พี สาม ภายนอกที่ยังเป็นรุ่นเก่าที่มีรู สามจุดห้า อยู่นั่นแหละนะครับ นี่สิ่งที่พิเศษสำหรับรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อก็จะมาพร้อมกับสวิตช์ปรับเปลี่ยนนะครับ Terrain Command มาให้นะครับ อ่า ทู เอช นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อปกติในสภาวะในเมืองนะครับ โฟร์ เอช นะครับ หรือ โฟร์ High นะครับสำหรับขับขี่ในเส้นทางออฟโรดนะครับเนี่ย โฟร์ แอล นะครับ โดยเราวิธี โดยเราจะต้องปลดเกียร์ว่างก่อน เออ เราจะต้องปลดเกียร์ว่างก่อนเสมอนะครับ ถึงจะผลักมาตำแหน่งนี้ได้นะครับ เนี่ย เราก็จะปรับเปลี่ยน เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็วต่ำหรือ โฟร์ แอล ได้แล้วนะครับ เพิ่มความมั่นใจในการบุกตะลุยในเส้นทางออฟโรดนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ดิสล็อกไฟฟ้านะครับ ก็จะล็อกเฟืองท้ายกับเบรกไว้นะครับ เพิ่มความมั่นใจในการบุกตะลุยนะครับ ใช้งานคู่กับ โฟร์ แอล นี่แหละนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับระบบส่งกำลังนะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ พร้อมกับวงแหวน reverse ring นะครับ ช่วยในการเข้าเกียร์ถอยหลังเมื่อเราโยกขึ้นไปเนี่ยครับ มันก็จะมีภาพนะครับ จากกล้องมองหลังขึ้นมานะครับ ว่ามีสิ่งกีดขวางอะไรไหม หมามงหมาแมวอะไรพวกนี้นะครับ เตือนไว้เพิ่มความปลอดภัยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมาพร้อมกับกล่องเก็บของด้านหน้าแบบมีฝาปิดด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับที่วางขวดน้ำทำให้เราหยิบจับใช้งานง่ายนะครับ คอนโซลกลางก็ออกแบบให้มีที่เท้าแขนในตัวนั่นเองนะครับ อย่างนี้เลยนะจ๊ะ มีฝาปิดบริเวณกล่องเก็บของ ตรงนี้ก็เอาไว้ใช้เก็บของจิปาถะได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ เอช ดี ซี นะครับ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน แล้วก็มีถาดวางของอเนกประสงค์ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์กุญแจนะครับ ก็จะเป็นแบบ Immobilizer นะครับ ระบบป้องกันการสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยกุญแจปลอมนั่นเองนะครับ เป็นระบบตรวจสอบรหัสกุญแจ ถ้ากุญแจไม่ตรงกันก็ไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ ต่อมาก็เป็นสวิตช์ อี เอส ซี นะครับสำหรับเปิดปิดระบบควบคุมการทรงตัวนะครับ เมื่อเวลารถขับขี่ในยามฝนตกนะครับ เราก็เปิดสวิตช์นี้ไว้นะครับ ป้องกันรถเนี่ยหลุดโค้งหรือเสียการควบคุมนั่นเองนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ ต่อมาก็เป็นสวิตช์ปรับไฟหน้าสูงต่ำนะครับ ระดับศูนย์เป็นระดับปกตินะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ระดับบรรทุกนะครับ ต่อมาก็เป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ บริเวณช่องแอร์ด้านหน้าทั้งสองฝั่งนะครับ ให้ลมแอร์ทำความเย็นได้นะ ให้ให้ช็อกโกแลตแท่งเย็นได้นะครับ ล่างสุดก็จะเป็นปุ่มเปิดเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ฝาถังน้ำมันนะครับ ฝากระโปรงหน้าตรงนี้นะ นี่ โอ้โห สวยสวยสวย นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวไปพูดถึงระบบความปลอดภัยกันบ้างเนาะ อ่าเนี่ย ที่วางขวดน้ำก็ใหญ่ดีเหมือนกันนะเนี่ยใส่ได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรเลยเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องผิดหวังนะครับ หยิบจับใช้งานได้ ไปเดี๋ยวไปพูดถึงระบบความปลอดภัยกันเหลืออีกหลายรุ่นเลย ระบบความปลอดภัยของเขานะครับ ก็มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส นะครับ ระบบเสริมแรงเบรก วี เอ นะครับ ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรก บี โอ เอส นะครับ สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเราเหยียบเบรกกระทันหัน อี เอส เอส ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี นะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถลขณะออกตัว ที ซี เอส นะครับ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอส เอส เอ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เอส ดี ซี เข็มขัดยึดนิรภัย สอง จุดแบบ อี แอล อาร์ พร้อมระบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ นะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า สอง จุดแบบ เอส อาร์ เอส นะครับ ระบบปลดล็อกประตูรถทุกบานนะครับ เมื่อถุงลมนิรภัยทำงานนะครับ แป้นเบรกและแกนพวงมาลัยยุบตัวได้ สัญญาณการขโมยนะครับ ก็มีถุงลมมาให้ สอง จุดนะครับ คู่หน้านะครับเนี่ยเป็นแบบ เอส อาร์ เอส นะครับ รุ่นนี้เนี่ย รอสีเทาแลมโบมาแต่ว่ามันไม่มีซะงั้น น่าเสียดายอย่างหนึ่งเนาะ น่าเสียดายที่ไม่มีสีเทาแลมโบให้เลือกในตัวนี้ นะครับ ตัว Highlander มีนะ แต่ตัวนี้ไม่แน่ใจต้องไปดูในแคตตาล็อกอีกทีนึง นะครับ ก็หวังว่า เอฟ ซี ที่มาดูรุ่นนี้เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ พี่โนบิตะ เจอก็ถ่ายให้ ไม่เจอก็ไม่ได้ถ่าย อ่าโอเคสำหรับวันนี้พี่โนบิตะก็ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับตัวรถนะครับ เรื่องสเปคต่างๆ อย่างเงี้ยนะครับ บางทีอาจจะพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ จำมาได้ก็จำไม่หมด นะครับ ถ้าข้อมูลไหนมันตกหล่นยังไง เดี๋ยวพี่โนบิตะก็จะน้อมรับแล้วก็นำไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาชมช่อง Isuzu by Nobita มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน แล้วก็พบกันใหม่กับพี่โนบิตะในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ